สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอธีระเปิดข้อมูลหนึ่งโรคที่อาจเป็นเรื้อรังไปตลอดชีวิตถ้าติดโควิด สิบเก้า หมอธีระรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนรัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาโพสต์ข้อความอัปเดตไวรัสโควิด สิบเก้า โอมิครอนและอาการค้างคาที่อาจจะติดตัวไปตลอดชีวิตโดยระบุข้อความว่า ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทะลุ สามร้อยสามสิบแปด ล้านไปแล้วเมื่อวันทั่วโลกติดเพิ่มสูงถึง สามล้านสองแสนเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ตายเพิ่ม แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน รวมติดแล้วรวม สามร้อยสามสิบแปดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า คน เสียชีวิตรวม ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นสองพันหกสิบสี่ คน ห้าอันดับแรกที่ติดเชื้อสูงสุดคืออเมริกาฝรั่งเศสอินเดียบราซิลและอิตาลีแต่ทวีปเอเชียและอเมริกาใต้ดูเป็นขาขึ้นมากหลายประเทศแถบเอเชียอย่างอินเดียติดเพิ่มกว่า สามแสน คนในขณะที่ตุรกีอิสราเอลญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ก็เพิ่มขึ้นหลายหมื่นในแต่ละวันที่น่าสังเกตคือแอฟริกาใต้ที่โดนระลอกโอมิครอนไปตั้งแต่ปลายปีก่อนติดเชื้อจำนวนมากโดยจำนวนเสียชีวิตที่รายงานในช่วงนั้นน้อยมากแต่ปัจจุบันที่จำนวนการติดเชื้อลดเหลือหลักพันเป็นขาลงชัดเจนโดยกลับมีรายงานจำนวนเสียชีวิตที่เป็นขาขึ้นชัดเจนสะท้อนความเป็นไปได้ของระยะเวลาที่เหลื่อมกันมากของระบบรายงานใส่หน้ากากนะครับสองชั้นชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าพบคนน้อยลงสั้นลงเท่าที่จำเป็นและอยู่ห่างคนอื่นเกินหนึ่งเมตรเลี่ยงการกินดื่มร่วมกับผู้อื่นไม่แชร์ของกินของใช้การติดเชื้อโอมิครอนแม้จะรุนแรงน้อยกว่าเดลต้าแต่หลักฐานวิชาการจนถึงปัจจุบันชี้ให้เห็นว่าคนที่เคยติดเชื้อโควิดมาก่อนจะมีภาวะอาการคงค้างหรือลองโควิดได้สูงถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และภาวะลองโควิดนั้นจะส่งผลต่อระบบต่างๆในร่างกายมีปัญหาระยะยาวได้ทั้งเรื่องระบบสมองระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบทางเดินอาหารระบบภูมิคุ้มกันและอื่นๆนอกจากนี้ในเด็กยังส่งผลให้เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งซึ่งจะเรื้อรังไปตลอดชีวิตได้ด้วยไม่ติดเชื้อย่อมดีที่สุดท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ